ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แชร์ว่อน ตชด.หญิงเขมรยืนดักแจกคนละ ห้าพัน เรียวทางเข้าชุมชน ชาวบ้านและพระแห่จ่อประชิดแล้วกลาโหมไทยแจงพกหม้อมาด้วย จากกรณีทหารกัมพูชาค่ะมีการยั่วยุโจมตีรั้วลวดหนามของฝ่ายไทยบริเวณติดกับภูผีขณะที่กองทัพค่ะก็มีการสั่งเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่ามกลางกลุ่มชาวเขมรค่ะมีการทยอยเข้าพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วโดยมีการรายงานถึงการแจกเงินให้กับผู้เข้ามาก่อกวนวุ่นวายรวมทั้งพระ ล่าสุดค่ะวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook Army Military Force ค่ะได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวของกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนตะวันออกว่าวัยรุ่นเขมรป่วนบ้านหนองจานและหนองยาแก้วเสร็จตอนเย็นรับค่าขนมคนละ ห้าพัน เรียวหรือ สามสิบเก้า บาทจากเจ้าหน้าที่ตชด.หญิงเขมรที่ทางเข้าชุมชนเปรจันจังหวัดบันเตียเมียนเจยฝั่งประเทศกัมพูชาติดกับถนนหมายเลข ห้าสิบแปด ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะใน Facebook สำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมได้มีการโพสต์คลิปค่ะพร้อมกับข้อความระบุถึงเหตุการณ์ที่ชายแดนตะวันออกว่าสถานการณ์ชายแดนบ้านหนองจานและหนองยาแก้ว ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีมีรายงานว่าชาวบ้านและพระสงฆ์จากพื้นที่ใกล้เคียงเริ่มที่จะทยอยเดินทางเข้าสู่ชุมชนเปรจันจังหวัดบันเตียเมียนเจยซึ่งตรงข้ามกับบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วฝั่งไทยหลังจากทราบข่าวการมอบเงินช่วยเหลือแก่ชาวบ้านและพระสงฆ์ในพื้นที่โดยสมเด็จกิติสังคหบัณฑิตท่านผู้หญิงแมนซัมอนรองนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ค่ะยังพบว่ามีชาวบ้านบางส่วนได้มีการนำหม้อเล็กและก็หม้อใหญ่ติดตัวมาด้วยเพื่อที่จะตักอาหารที่โรงทานของนายอุ่มเรียงไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยก่อนที่จะนำไปฝากครอบครัวส่วนในทางฝั่งไทยค่ะกำลังพลจากกองทัพบกตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดโดยเฝ้าระวังรักษาความสงบเรียบร้อยตามรั้วชายแดนพร้อมกับมีการจัดกำลังลาดตระเวนและเตรียมความพร้อมเผชิญเหตุเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยไทยและสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมาทางด้านของนายเทพมนตรีลิมปัปพยอมนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยาได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงเหตุการณ์ฝั่งอีสานใต้เป็นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีว่าจดหมายฉบับที่หนึ่งกราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีตามที่กระผมได้เคยประกาศเอาไว้ว่าจะดำเนินการเรื่องการทวงคืนปราสาทพระวิหารและล้อมรั้วปราสาทตามเมืองธมบัดนี้กระผมมีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์แล้วดังนั้นเมื่อคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์แถลงนโยบายแล้วกระผมขออนุญาตพณท่านนายกรัฐมนตรีทำหนังสือถึงรัฐมนตรีวัฒนธรรมเพื่อล้อมรั้วถาวรปราสาทตามเมืองธมตามแนวเขตโบราณสถานเป็นงานแรกถ้าท่านเชื่อผมพณท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัย ตามพื้นดวงของท่าน เพราะเกื้อกูลกับดวงเมืองและพลังแผ่นดิน ขอแสดงความนับถือ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม